ราศีเจ้าสาวสว่างวาบ เบลล่า ราณี ถ่ายแบบชุดวิวาห์สวยหรู รอเวียร์มาขอแล้ว เรียกว่าสวยหรูดูแพงสะกดทุกสายตากันเลยทีเดียว เมื่อล่าสุดนางเอกสาวเบลล่า ราณีแคมเปน ออกมาถ่ายแบบชุดเจ้าสาวสไตล์ Modern Luxury Monique สวยสง่าให้กับ Monique Wedding Collection สุดพิเศษในนิตยสาร Wedding Creation งานนี้สาวเบลล่าโดดเด่นดูเป็นสาวที่มีความมั่นใจ แถมยังเจิดจรัสเพราะราศีเจ้าสาวจับ ออร่าเปล่งประกายสว่างวาบ รอเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่หวานใจพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์จะมาขอสักทีนะ วันนี้ช่องของเรานำชุดเจ้าสาวสวยๆมาให้รับชม เผื่อว่าใครกำลังมี plan จะแต่งงาน ก็สามารถดูแบบได้จากสาวเบลล่าราณีกันเลยจ้า ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ